เบส ออโต้เซลส์คว้าแชมป์สุดยอดช่าง MG กว่า สิบสี่ รางวัลใน MG Skill Contest สองพันยี่สิบ MG Sales ประเทศไทยจัดการแข่งขันทักษะฝีมือด้านการขายและด้านบริการหลังการขาย MG Skill Contest สองพันยี่สิบ ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มทักษะการบริการให้เป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานของ MG และเพื่อสนับสนุนสร้างขวัญกำลังใจให้แก่พนักงานในส่วนบริการลูกค้า ทั้งส่งเสริมให้พนักงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของงานด้านบริการ และเป็นการยกระดับคุณภาพบุคลากร เพื่อสร้างความเชื่อมั่น และความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของ MG โดยแบ่งออกเป็นด้านการขาย หนึ่ง ส่วน และด้านบริการหลังการขาย ห้า ส่วน ได้แก่ ช่างเทคนิค ที่ปรึกษาการบริการ เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ เจ้าหน้าที่อะไหล่ และเจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพ รวมเป็น หก ส่วน โดยคัดเลือกตัวแทนจากผู้จัดจำหน่าย MG จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ แห่งทั่วประเทศ ผ่านการทดสอบทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ สำหรับตัวแทนที่มีคะแนนตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป จะได้รับการคัดเลือกเข้าสู่รอบระดับภูมิภาค จากนั้นทำการคัดเลือกตัวแทนที่มีคะแนนสูงสุด สอง อันดับแรกในแต่ละประเภท เพื่อเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ โดยผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด สาม อันดับแรก จะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ พร้อมได้รับเงินรางวัลสูงสุด สามหมื่น บาท ถ้วยเกียรติยศ ใบประกาศนียบัตร และเข็มกลัดเกียรติยศ นอกจากนี้ผู้จัดจำหน่ายที่ส่งตัวแทนเข้าร่วมแข่งขัน และได้รางวัลชนะเลิศ จะได้รับถ้วยเกียรติยศเช่นเดียวกัน ซึ่งผลการแข่งขัน MG Skill Contest สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ ทาง Best Auto Sale ในเครือบริษัท ที โอ เอ Venture Holding จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถยนต์ MG อย่างเป็นทางการ สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ทักษะฝีมือช่างเทคนิค MG ได้อย่างยิ่งใหญ่ โดยกวาดรางวัลไปทั้งสิ้น สิบสี่ รางวัล ทั้งงานขายและเซอร์วิส เป็นการตอกย้ำและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าที่เข้ารับบริการจาก Best Auto Sale ได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้คุณณัฐวุฒิตั้งคารวะคุณ ประธานบริษัท Best Auto Sale จำกัด ได้เปิดเผยหลังเป็นตัวแทนขึ้นรับมอบรางวัลว่ารู้สึกยินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถคว้ารางวัลต่างๆ มากถึง สิบสี่ รางวัล ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางและนโยบายของ Best Auto Sale ที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ด้วยการเพิ่มพูนความรู้ความสามารถและทักษะในการบริการอย่างต่อเนื่อง ทั้งมุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพด้านบริการ ให้เป็นตามมาตรฐานที่บริษัทแม่กำหนด เพื่อรองรับความต้องการสูงสุดของลูกค้าคนสำคัญนั่นเอง